สวัสดีลูกค้าท่านครับวันนี้กับเซลล์มายยี่แทรคเตอร์นะครับผมเดี๋ยวนี้วันนี้นะครับผมเซลล์มายมารีวิว New Holland ที ซี สี่แปด อาร์ นะครับคันนี้ขนาด ห้าสิบ แรงม้านะครับ ลูกค้าอ่าเป็นรถขนาด ห้าสิบ แรงม้า เป็นรถงานนากึ่งงานไร่นะครับผม อุปกรณ์ สองชิ้นเหมือนเดิมครับใบมีดบอกผ่านหลังนะครับยางสวยๆเลยคันนี้ ท้ายประมาณนี้ครับลูกค้า นี่นะครับภาพรวมๆคันนี้ก็เป็นผานพวนไปนะครับ ลูกค้าทุกท่าน เดี๋ยวชั่วโมงงานผมพาดูนะครับ ชั่วโมงงานประมาณ สองพัน นิดๆครับคันนี้ สองพัน นิดๆครับ ใบมีดก็ยังเต็มๆอยู่นะครับลูกค้าใบมีดก็ยังเต็มๆอยู่ ประมาณนี้ครับผม ภาพรวมๆนะครับ สำหรับรถ ลูกค้าที่งบประหยัดนะครับอยากได้ New Holland ไปใช้นะผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับลูกค้าท่าน รถประมาณปี ห้าเก้าหกศูนย์ นะครับคันนี้ประมาณนะครับผม เดี๋ยวผมพาฟังเสียงเสียงเครื่องยนต์นะครับผม ได้ท่อเลสสวยๆแต่งไปแบบนี้เลยครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ New Holland อุปกรณ์สองชิ้นนะครับลูกค้า ราคานะครับผมอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับผม ราคานี้ส่งฟรีนะครับผม ภาพรวมๆนะครับลูกค้าท่านเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับผมลูกค้า ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเซลล์มายได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เก้า แปด ห้า เก้า สอง เซลล์มายนะครับผมร้านดีแทรคเตอร์ตั้งอยู่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับผมห่างจากตัวอำเภอแค่ห้ากิโลเท่านั้นนะครับผม จับ จี พี เอส มาเลยนะครับดีเยี่ยมแทรคเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับผมภาพรวมๆเซลล์มายนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทีมงานนี้แทรคเตอร์และเซลล์มายขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ